บอกว่างาน คนลาว งานญาติคนลาว บอกว่า งานญาติ
งานขึ้นบ้านใหม่
เอาก่อนแม่
เป็นบ่อเลยครับ มาเลย
ได้บ่
ปอบหากิน
ได้ปอบหา
งานบุญญาติทางฝั่งลาวค่ะพี่น้อง เป็น ช่วงเช้าทำบุญแจกข้าว ช่วงบ่ายเป็นการฉลองขึ้นบ้านใหม่ค่ะพี่น้อง โอเค คนเยอะมาก โอ้ย มันอยู่ในมุมมืดพี่น้อง ลูกหลานพี่น้องค่ะ เป็นประเพณีค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ามากินมาม่วนมาสังสรรค์นะคะ ฉลอง ขึ้นเฮือนใหม่ค่ะ ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เขาเจ้าสิมีเบียร์ให้โต๊ะละลังละลังค่ะพี่น้อง การม่วนค่ะ เป็นการร่วมฉลอง เจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพคือหลานเอง
ใจว่าวิไลที่น้องไปเข้าที่ เข้าแล้วจะหายใจ ขอเสียงไปเลย ขอเสียง มองเห็นเธอยกย้ายทางไปแบบนี้ใจสักขาดโชคดี คนเดิมของพี่ ไปไหน แต่เรามือขวายกมือซ้ายมาควงอยู่ทั่วใจเธอไม่บอกวันใด ขอให้เกิดเพียงเรา แม่นักศึกษา ที่คงไม่กล้าไม่ทัน สิ้นสุด ความรัก ที่คงหายใจ
กินแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ
จำเอาไว้ ว่าวิไลที่น้องไปเข้าที่บอกให้เขา เข้า
คนหลายค่ะพี่น้อง
ที่หลายใจ
เขาเอิ้นว่าเป็นงานโฮมบุญฉลองขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
ที่บอกให้เขา เข้าเรียนกับคน หลายใจ เอาอีกเอาอีก
แขกหลายพี่น้องแขกมาเยอะมาก กินเบิดมื้อเท่าค่ำพี่น้อง ดนตรีนี่สิเล่นฮอด5 โมงแลงค่ะหลังจากหันก็จะเป็นการต่อเวลา มันเป็นประเพณีค่ะมาร่วมฉลอง อย่างงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะในบ้านหลังนี้แหละค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านของ หลาน เขาสร้างเบิด ทางเงินไทยเขาก็ล้านกว่าบาทว่าซั่นพี่น้อง ม่วนเขาเจ้ากินม่วนกันค่ะ เป็นบรรยากาศ เป็นดนตรีเป็นอิเล็กโทรนค่ะ เอาสิ เอาสิ
ลองจับกล้องให้ก็ได้ ไปใส่กับมันแม่ ว้าย เบิดละ
ทะเลกันนะ ชะ ชะ ม่วนกันอย่างเดียวพี่น้อง
เว้าไปนำได้แม่
เว้าอยู่ มันอยากไล่ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เป็นการร่วมสังสรรค์นะคะ มื้อนี้เป็นมื้อเขาเจ้ามากินมาสังสรรค์ เป็นการฉลองนะคะ ให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นค่ะ
จังหวัดเนี่ย
บอกแล้ว ชะ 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 ชะ